ยญแบบนี้นะคะดำๆแบบนี้ส่งมาขายได้ค่ะดำแบบนี้ป้านาถก็รับนะคะเหรียญละ400 บาทค่ะ ไม่ต้องล้างนะคะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมาดำๆแบบนี้แหละค่ะจะบิ่นบ้างดำบ้างก็ได้นะคะไม่ว่ากัน ค่ะ เนี่ยค่ะ จะบิ่นจะดำได้เลยนะคะ ชื่อเต็มของเหรียญเจ้าฟ้าสิรินธร ค่ะ บัณฑิตพระองค์แรกในมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยคือเจ้าฟ้าที่จบ มหาลัยในเมืองไทยพระองค์แรกนะคะเจ้าฟ้าสิรินธรตอนนั้นท่านยังไม่ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเทพนะคะยังเป็นเจ้าฟ้าสิรินธรอยู่ ทรงสำเร็จการศึกษาพ.ศ. 2520แล้วก็สถาปนาในปีเดียวกันนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเหรียญนี้เขาจะมีเหรียญเนี่ยค่ะ เราจะเรียกกันเหรียญนี่ว่าเป็นเหรียญพระเทพผมยาวนะแล้วจะมีอีกเหรียญหนึ่งพระเทพผมสั้นนั่นแหละค่ะคือเหรียญสถาปนานะคะรับซื้อเท่ากันค่ะเหรียญละ400 บาท เหรียญที่ระลึก พระชน พรรษา3 รอบนะคะประเทศไทย ในหลวงรัชกาลที่ 9พระชน มายุ3 รอบ อันนี้ด้านหน้านะคะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึก นะคะวาระ3 รอบนะ เขาแกะยังไงก็ไม่รู้นะแกะไม่เป็น ก็คงต้องแกะแหละ เนี่ยค่ะ3 รอบรัชกาลที่ 9นะคะ20 บาท20 บาทนะคะจะมีรับซื้อหอสมุดแล้วก็วาระนี้เท่านั้นนะคะวาระอื่นๆไม่รับซื้อค่ะวาระอื่นๆ20 บาทที่ระลึกไม่รับซื้อเนื่องด้วยที่ว่า ธนาคารขออภัยโรงกษาปอะค่ะ สำนักอะค่ะโรงกษาปเขา กรมอะไรนะสำนักทรัพย์สินเนาะ เขาเอาปล่อยให้แลกตลอดเลยค่ะปล่อยให้แลก20 บาทเท่าหน้าเหรียญเขาทำเป็นแพ็คชุดละ10 เหรียญในราคา200 บาท ค่ะกรมเขาปล่อยแลกตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญที่เรามีอยู่จึงเป็นเหรียญที่ขายไม่ได้นะคะเหรียญ20 บาทจะขายได้อยู่2 วาระค่ะ3 รอบนี้แล้วก็หอสมุดเท่านั้นค่ะเหรียญ50 บาท ฉลองสิริราชสมบัติ70 ปี วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2559เนี่ยเป็นเหรียญวาระสุดท้ายของพระองค์ท่านเลยนะคะ ช่วงเหรียญนี้ออกนะคะช่วงที่กำลังพีคๆเลยเหรียญนี้เคยมีราคาสูงถึงเกือบ500ค่ะ 300 400 500ป้านาถยังเคยซื้อมานะคะ350 390ซื้อมาก็ขายต่อเราซื้อ390แล้วขาย400กว่าขายได้นะคะแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะจากนั้นมาก็ณปัจจุบันค่ะป้านาถแลกเท่าหน้าเหรียญนะคะเพราะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมาก เยอะมากโอ้ถาดหนึ่งตอนนั้นซื้อ30,000กว่าถาดหนึ่งมี กี่เหรียญน่าจะ100เหรียญหรือเปล่านั่นแหละ30,000กว่าขายได้โอ้นี่เขาเอาไปเป็นของที่ระลึกโอ้ปีสุดท้ายพอดีตรงพอดีอ๋อเขาเอาไปที่ระลึกงานเกษียณราชการน่ารักจังเลย เนี่ย ปีตรงพอดีเลยปี59อ๋อเขาก็เอาปี59เนี่ยปีนี้โอ้ที่เก็บไว้ไม่ที่ระลึกดูสิเนาะตอนที่ได้มานะก็มีความหมายนะแต่ตอนนี้ณตอนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะเอาออกมาขายกันหมดเลย